Hi, today we come to sandboarding at Newcastle จ้า มาแบบอินเตอร์เลย คือว่าแบบตื่นเต้นมากที่จะได้พากย์คลิปวิดีโอที่ตัวเองเที่ยว <laughs> เพราะว่าในโซเชียลตอนนี้ทำแต่คลิปดราม่า
หนึ่งวันพันกว่าเรื่องจ้า
แบบนึกถึงช่วงเวลาอาทิตย์แรก สองอาทิตย์แรกที่ตัวเองได้เที่ยว แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เที่ยวอีกเลย <laughs> โอเค กลับสู่ของเรานะคะ อันนี้เรามากับเอ่อไม่ได้มาทัวร์ไม่ได้มาอะไรเลยนะ ที่เห็นเอ่อมันจะมีแบบวางไว้อยู่แล้ว เอ้ย เขาจะมีตั้งไว้อยู่แล้ว เราก็สามารถมาติดต่อได้เลยนะคะ ก็ search หา Sandboarding Newcastle ถ้าใครได้มาก็คืออยากให้แนะนำให้มาเที่ยวเนาะ มันไม่ร้อนแล้วมันก็แบบ เออเป็นกิจกรรมที่ได้รูปสวย ไม่ใช่ ที่สนุกจริงๆ ก็มาถึงก็ติดต่อนะคะ น่าจะประมาณคนละ สี่สิบ ดอลมั้ง อ่าสโรชา หรือซาชา คนดีคนเดิมก็เป็นคนออกให้ฉันเหมือนเหมือนเดิมนะจ๊ะ แลกกับรองเท้าสองคู่เนาะ <laughs> อันนี้ก็คือเป็น staff ที่เขาแบบของทริปนี้ของบริษัทนี้ที่เราไปจ่ายเงินให้เขา สี่สิบ ดอลเนาะ แล้วเราก็ถามเขานะว่าแบบ เออคุณจะอยู่นานแค่ไหน เราต้องอยู่นานแค่ไหน เขาบอกว่าคุณเล่นเสร็จตอนไหน คุณอยากกลับตอนไหน คุณก็แค่บอกฉัน เดี๋ยวฉันก็จะพาคุณกลับ เอาเออ ก็ดีนะ คือก็อยู่ทั้งวันไปเลยก็ได้ ถ้าใครแบบสามารถนะ ถ้า you can I can อะไรประมาณนั้นนะ เราก็คิดว่าแบบเดี๋ยวเราจะเล่นให้หนำใจเลย มาอย่างงี้จะถ่ายรูปให้หนำใจเลย เพราะเราแบบจะมาถ่ายรูปอยู่แล้ว อ๋อไม่ได้จะมาเล่น เอ้ย จะมาถ่ายรูป <laughs> ใช่ แต่พอเขาเริ่มสาธิตแล้วคือเริ่มหวั่นในใจว่าออสเตรเลียมึงเซอร์ไพรส์กูอีกแล้วค่ะ ไม่มีอะไรเป็นแบบที่คิดเลยออสเตรเลียนะ โหดร้ายกับฉันเสมอ แล้วสุดท้ายนะ มันก็แบบคิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่คิด เดี๋ยวรอดู บอร์ดก็ไม่มีอะไรเลยดูดิ มีแค่นี้ แล้วก็ใช้มือ control แบบเมื่อกี้เขาบอกก็คือเอามือลูดไปข้างหลัง ไปกับทราย แล้วก็เรามีเพื่อนร่วมทริปมาหนึ่งคนนะ น้องแค่อายุแค่สิบกว่าเอง ทำ road trip นางก็ขับรถไปคนเดียวไปเรื่อยๆทั่วประเทศออสเตรเลีย ก็คือใช้เวลาเป็นเดือนแหละ นางก็เลยมาจอยทริปกับเรานะ แล้วก็นางก็จะดูแบบลุยสุดๆ อันนี้คือจากฟังอธิบายเสร็จอะก็ต้องเดินมาตรงที่จุดที่สูงหน่อยเพื่อที่เราจะได้ sandboarding ลงไป
แค่นี้ก็เจอความเซอร์ไพรส์อย่างแรกเลยนะคะ
อะไรมันจะเดินยากขนาดนั้นนะแก
ปกติเดินธรรมดาก็เหนื่อยแล้ว ออสเตรเลียทำชีของจริงเลย
Take the video for me, please.
Yeah.
It's already recorded.
Okay, no worries. Sorry, I just looked at it, so it's got a you got a video of my head part of it. So. You ready? So toes up, give yourself a push, and then hands straight back behind you.
เขาบอกเลยว่าแบบคุณไม่สามารถหยิบโทรศัพท์กล้องอะไรลงไป ได้เพราะว่ามันจะหายเลยทันที
Good luck, Chelsea.
ถ้ามันตกไปในทรายแล้วคือคุณจะไม่หาไม่เจอเลย แล้วถ้าใครแบบมางมหาสมบัติแถวนี้น่าจะเจออะไรเยอะอยู่นะ
Yeah.
ทัวร์เกาลงเกาหลีเนี่ยมากันเป็นสิบยี่สิบคนในหนึ่งรถอะที่เห็นแบบขับรถมาพร้อมๆกันตามตูดตามตูดกันมา
Yeah, perfect.
ถ้าสมมติว่าแบบดูแลไม่ทั่วถึงก็คงจะทิ้งอะไรไว้ในนี้บ้างแบบบางคนดื้อเนาะอยากจะวิดีโอตัวเองอะไรเงี้ย เนี่ยตอนลงอ่ะมันดีมาก เดี๋ยวตอนมึงเดินขึ้น
ไม่ทรายเข้าตา
แล้วคนพามาเสียเงินสี่สิบดอลเล่นรอบเดียวจ้านางกลัว เปลืองเงินแทน แต่นางก็อยากพามาอย่างงี้ Presentation my home your home her home <laughs> ของตัวเองว่าแบบมีสิ่งเร้าใจหลายอย่างนะจ๊ะ นอกจากจะแบบพาไปปิ้งโอกปิกนิกแล้วนางก็ยังพามา แล้วสภาพนางเป็นแบบนี้
ไม่เอาขอลงไปข้างล่างดีกว่ากูไปข้างล่างคนเดียว
ตรงนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่มึงแค่ยาวกว่านิดเดียว
ไม่เอากูกลัวไม่เอากูกลัว
อันนี้คือหลังจากที่แบบเล่นกันไปสองสามรอบกันแล้วเนาะ เดินขึ้นน่ะมันเหนื่อยมาก คือไอตอนที่สไลด์ลงไม่เหนื่อยหรอก แต่การที่เดินทรายธรรมดาในพื้นราบมันก็เหนื่อยแหละ แต่อันเนี้ยคือเนอเดินขึ้นมาจากหลุมไอ้เมื่อกี้ตายดิ เหนื่อย แล้วตอนที่ไปถึงอ่ะ ไม่ไม่รู้นะว่าฝุ่นแบบทรายอ่ะมันปลิวอย่างเงี้ยตลอดเวลา แล้วพอมาตั้งกล้องแบบเนี้ยแล้วมาเปิดดูอ่ะตกใจมากเลยอ่ะ ทรายมันเป็นเหมือน timelapse เลยอ่ะ แต่จริงๆแล้วดูคนดิเคลื่อนไหวช้าๆ ไม่ใช่ timelapse ไม่ใช่เลยเลย แต่ทรายมันปลิวตลอดเวลา แล้วหน้ากูจะเป็นยังไง แล้วคือตอนที่มาถึงช่วงแรกๆ คือหน้าเหี้ยด้วยเป็นเจ๊ไฝเป็นรอยสิวอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่เราไม่ได้รู้สึกเลยนะว่ามันมีทรายมากระทบตัวเรากระทบหน้าเราอะไรเงี้ย มันก็คือเหมือนมีลมผ่านไปเฉยๆ เออกล้องมันละเอียดนะ แวะขายของไหม ดี เจ ไอ Action โฟร์ นะจ๊ะ เห็นแม้กระทั่งเม็ดทรายปลิวขนาดนี้ อืม
ที่มาจอยทริปกับเราเขาก็อยากแบบเอาหน้าลงเนาะ ขนาดนั่งอะทรายเสือยังเข้าตาทรายยังเข้าปากเลยอะ แล้วเนี่ยเอาหน้าลง <laughs> ไม่อยากคิดสภาพ นับถือเลยอะ
หลังจากที่เรา all done ทุกอย่าง finish ตรงนี้จนเสร็จแล้วนะคะ เขาคงคิดว่ามันเออมันเร็วเกินไป
ก็จะพาเราไปที่ทะเลเนาะมันอยู่ใกล้ๆกันทะเลทรายก็มีทะเล ไม่ได้แบบเป็นทะเลทรายแบบมีแต่ทรายเนาะขับรถมาจนสุดเราก็จะเจอชายหาดเขาจะพาเราไปเก็บหอยปิ๊ปปี้เนาะ ซึ่งหาง่ายมากเป็นแหล่งธรรมชาติที่สมบูรณ์มากเพราะว่าที่เนี่ยอยากตกปลาอยากเก็บของทางธรรมชาติอยากเก็บของว่าอยากแบบเก็บสัตว์หาสัตว์ ตามธรรมชาติแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทะเลหรืออะไรก็ตามถ้าตกปลาก็ต้องขออนุญาตมีใบอนุญาตประจำปีต้องดูว่าน้ำหนักตกที่ตกได้ตกได้เท่าไหร่ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าไปตกไม่ได้เก็บหอยก็เหมือนกันเนี่ย ดูไม่มีใครเลย แล้วก็จับง่ายมากดูมันแบบไม่ใช่สัตว์ที่จะสูญพันธุ์อะไรก็ตามแต่ถ้าอยากจะเอากลับบ้านคือคุณต้องขออนุญาตนะคะตอนแรกไอ้เราก็นั่งงมใหญ่เลยคิดว่าเขากลับบ้านได้จริง งมงมงมมีการนับด้วยนะว่าแบบอุ้ยได้หลายตัวมากเป็นสิบกว่าตัว แล้วเขาก็เดินมาบอกว่า คุณไม่สามารถเอากลับได้ คุณต้องเอาไว้ที่นี่ เพราะเราไม่ได้ขออนุญาตโอ้ ปะโถเอ้ยแต่เออก็ได้คอนเทนต์มาเนี่ยถ้าเราเห็นทรายมันบุ๋มลงไปเป็นรูๆอ่ะ เราก็สามารถขุดแล้วได้เจอได้เลยบางทีก็เจอหอยแฝด ขุดลงไปเจอสองตัวแบบตื่นเต้นจัด แต่ว่าเอากลับไม่ได้ <laughs> อืม หอยปิ๊ปปี้นะถ้าใครมาก็อย่าลืมมาเอองมหอยแต่พองมแล้วก็ต้องเอาไว้ตรงนี้นะแม่เอากลับไปไม่ได้ก็ไม่รู้จะงมทำไมแต่ก็เออ มันเป็นทริปที่เขาพามาเห็นว่าเราอะ sandboarding กันได้น้อยน้อยรอบมากคือเขาอยู่ตรง sandboarding แค่ไม่ถึงยี่สิบนาทีเราก็แบบ move กันแล้วอะใจไม่สู้แล้วมีบางคนมันกลัวด้วย
หอยอันนี้เอาไปได้กินได้จริงไหมอะ
มุมกล้องมันจะตลกตลกหน่อยเนาะแต่ว่าก็คิดว่าแบบมัน art art เนาะศิลปะไม่มีวันผิด <laughs> ถึงเวลาเราก็กลับกันค่ะ พี่เขาได้กำไรมากเลย คนละสี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สี่สอง แปดสี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก ร้อยหกสิบ ออกไม้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยกลับแหละ ถ้าเขาได้ลูกค้าคนไทยเรื่อยๆนะ เขารวย จากที่เป็นแบบรถคันนี้นะ ก็จะเป็นอีกรถคันหนึ่งที่แบบสามแฉกเบนซ์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ลูกค้าแบบใจสอมาก แต่สวยมาก สวยมากจริง วิวคือดี แล้วเขาก็บอกว่า เนี่ย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ เพิ่งมีปลาฉลามไปนะ เนี่ย ปลาฉลามขาวอ่ะ ขึ้นมาถึงชายหาดตรงนี้เลย กูแบบ ฮะ <laughs> อันนี้คือการอวดว่ามีปลาฉลามเนาะ คิดไว้กับเพื่อนว่าแบบ เออ เดี๋ยวจะไปมาเล่นน้ำ มาแบบอาบดงอาบแดดอะไรเงี้ย เอาคอนเทนต์ เพราะว่าแบบมัน มันไม่มีใครเลย ก็เลยเข้าใจแล้วว่าไม่มีใครเลย เพราะว่า เออ มีฉลาม โอ๊ย <coughs> เสียงไม่มีแล้ว <laughs> ไม่พูดแล้ว จะจบแล้ว ถ้าใครไม่อยากจะ sandboarding ก็ขี่อูฐนะ
แต่นี่ไม่อยากขี่อ่ะ สงสารวันหนึ่งแบบถ้าเจอลูกค้าตัวหนักมาก แล้วหลังแอนเหมือนในคลิปว่าก็สงสาร แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอุดหนุนเขา น้องๆก็จะได้กินดีอยู่ดี เอ๊ะ หรือกูควรต้องกลับไปขี่กันวะ ถ้ากูสงสารเขาอะอ๋อโอเค finish <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย